สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Wow Story มาพบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ทำนายตามตำราจีน ตามนักษัตริย์ปีเกิด ถึงความเป็นมงคลและอัปมงคลของฤกษ์ยาม ทิศ และสี ที่เจ้าชะตาจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ หรือหลีกเลี่ยงความอัปมงคลได้ ซึ่งสามารถถือเอาเป็นหลักในการตัดสินใจพื้นฐานตลอดปีพุทธศักราช 2564 นี้ได้เลยนะคะ ทีมงานขอกำลังใจจากเพื่อนๆ ด้วยการกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งให้กับทางช่องและคลิปนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆ สามารถติดตามคลิปของทางช่องที่มีอัปเดตได้ทุกวันค่ะ ต่อไปเชิญรับชมกันเลยค่ะ ฤกษ์ยาม ทิศ และสีที่เป็นมงคลและอัปมงคล ตามนักษัตริย์ปีเกิด ประจำปีพุทธศักราช 2564 ของคนเกิดปีมะโรง ทิศมงคลของคนเกิดปีมะโรง ได้แก่ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศตะวันตก และทิศเหนือ ทิศอัปมงคลของคนเกิดปีมะโรง ได้แก่ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ สีที่ถูกโฉลกของคนเกิดปีมะโรง ได้แก่ สีแดง สีชมพู สีส้ม สีขาว และสีเหลือง ฤกษ์ยามที่เป็นมงคลสำหรับคนเกิดปีมะโรง ได้แก่ 7 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา59 นาที 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา59 นาที และ 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา59 นาที ฤกษ์ยามที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับคนเกิดปีมะโรง ได้แก่ 1 นาฬิกาถึง 2 นาฬิกา59 นาที 5 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกา59 นาที และ 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา59 นาที ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ในการใช้ชีวิตตลอดปีพุทธศักราช 2564 นี้บ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม และ Wow Story ขออวยพรให้เพื่อนๆ มีความสุขสมหวัง เจริญก้าวหน้าในสิ่งที่ดีงาม ตลอดปีและตลอดไปค่ะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ